มีคนบอกว่าความรักสามารถเอาชนะได้ทุกอย่างจริงหรือไม่ ขอตอบแบบไม่โลกสวยเลยนะครับว่าไม่จริงแน่นอน ยุคปัจจุบันแค่ความรักอย่างเดียวไม่สามารถเอาชนะหลาย ๆ ปัจจัยในการมีชีวิตคู่ได้ อย่าว่าแต่ความรักไม่ชนะทุกอย่างเลยครับ แพ้หลายอย่างด้วยซ้ำไป รักคงยังไม่พอเคยได้ยินไหมครับ หลักฐานเราก็มีให้เห็นมากมายหลายคู่สำหรับคู่เกย์ที่จริง ๆ แล้วเขายังรักกันอยู่ แต่สุดท้ายก็ต้องเลือกที่จะยุติความสัมพันธ์เลิกกันแยกทางกัน เนื่องมาจากเหตุผลหรือปัจจัยบางอย่าง ซึ่งมันสำคัญกว่าแค่คำว่ารักกัน ลองมาดูกันว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างที่สามารถเอาชนะความรักได้ 1. เงินครับ รักแท้แพ้เงินเคยได้ยินกันไหมครับ ถ้าไม่เชื่อเราลองมาทดสอบกันด้วยคำถามดีกว่า ตอนนี้ถ้ามีคนมาจ้างให้คุณเลิกกับแฟนด้วยเงิน 1 ล้านบาท คุณจะเลิกไหม แต่ต้องจินตนาการว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับ ตอบจากความรู้สึกจริง ๆ ไม่ใช่ตอบให้ตัวเองดูดีนะ ลุงว่าเกิน 50%ยอมเลิก แต่ก็อาจจะยังมีอีก 50%ที่ยังมั่นคงในความรักอยู่ แต่ถ้าเปลี่ยนข้อเสนอให้เป็น 10 ล้านล่ะ คุณจะว่ายังไง น่าจะเหลือไม่ถึง 10%แล้วมั้งที่จะปฏิเสธข้อเสนอนี้ ใช่ครับ เงินมันซื้อความรักไม่ได้ก็จริง แต่ต้องมีวงเล็บครับ ถ้ามันไม่มากพอ แล้วถ้า100 ล้านล่ะครับ ยังมีเหลือสักคนไหมที่จะปฏิเสธว่าไม่เอา แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับ ลุงบอกไว้ก่อน แต่มันคงมีน้อยมากไง เรากำลังพูดถึงคนส่วนใหญ่ที่เขาบอกว่ารักแฟนเหลือเกิน รักแฟนที่สุด บางครั้งความจริงมันจะปรากฏต่อเมื่อมันต้องมีสถานการณ์บางอย่าง ที่จะต้องมาเป็นทางให้เลือกให้เห็นต่อหน้า ถึงจะสามารถรับรู้ความจริงที่มันเป็นความจริงนั้นได้จริง ๆ มันก็อาจจะใช่อยู่นะครับที่ว่าเงินไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการดำรงชีวิต แต่สิ่งที่สำคัญส่วนใหญ่ในการดำรงชีวิตมันต้องใช้เงินไปซื้อมาไงคือรักแท้น่ะมันไม่ได้แพ้ที่ตัวเงินตรงๆ หรือว่าเงินสดหรือว่าเงินที่อยู่ในบัญชี แต่เงินในที่นี้มันหมายถึงความสุขความสะดวกความสบายในชีวิตมากกว่า ถามว่าถ้ารักกันจริงยอมลำบากไปด้วยกันไม่ได้เหรอลุงถามกลับว่าถ้าคุณรักใครสักคนหนึ่งจริง ๆ คุณอยากจะให้เขามาลำบากกับคุณเหรอครับ มันก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเนาะแต่เท่าที่เห็นส่วนใหญ่แล้ว ต่อให้รักกันแค่ไหน ถ้าลองไม่มีเงินขึ้นมา ปัญหาที่มันจะรุมเร้าอันเนื่องจากความขัดสนจะส่งผลต่ออารมณ์และความรู้สึกของคนทั้งคู่ อาจจะมีการทะเลาะกันบ่อยขึ้น ก็มีโอกาสที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเปลี่ยนไป สุดท้ายก็อาจจะจบด้วยการแยกย้ายทางใครทางมันอยู่ดี โดยเฉพาะถ้าอีกฝ่ายไปเจอทางเลือกที่ดีกว่า ก็รักมันกินไม่ได้นี่เนาะไอ้คำที่ว่ายอมกัดก้อนเกลือกินอยู่ด้วยกันเนี่ยมันอาจจะใช้ไม่ได้แล้วกับยุคสมัยนี้ อาจจะฟังดูใจร้ายนะครับ แต่ความจริงมันก็คือความจริงเราต้องยอมรับมันให้ได้ จะได้เป็นการเตือนคู่ของตัวเองไว้ ว่าอย่าให้ตกอยู่ในภาวะของการไม่มีเงินไง 2. มีคนบอกว่ารักแท้แพ้ใกล้ชิด รักแท้แพ้ระยะทาง อันนี้พวกเราว่าจริงไหมลุงว่าส่วนใหญ่จะจริงนะ แต่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด คู่รักบางคู่เขาก็สามารถที่จะจับมือกันผ่านด่านนี้ไปจนได้ คือในความสัมพันธ์ระหว่างคู่รักน่ะความใกล้ชิดกันรวมถึงเวลาที่จะต้องมีให้กันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ต้องเข้าใจว่าความรักน่ะมันเป็นเรื่องของอารมณ์นะครับ การใช้เวลาการแชร์เวลาร่วมกันระหว่างคนสองคน จะสามารถรักษาระหว่างความรักที่มีต่อกันนั้นไว้ได้แต่ถ้าไม่มีเวลาให้กันไม่สามารถใกล้ชิดกันได้ ปล่อยนานไปความรักในความสัมพันธ์นั้นมันจะค่อยๆเสื่อมแล้วก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆเพราะมันไม่ได้ถูกเติมเต็มดังนั้นถ้าคิดจะมีแฟนต้องเลือกคนที่เขามีเวลาให้เราได้ในระดับหนึ่งรวมถึงเราก็ต้องจัดเวลาให้เขาได้ด้วยเวลาที่สามารถที่จะมาเจอกันใกล้ชิดกันได้บ้างเติมอารมณ์ความรู้สึกประสาทสัมผัสทั้ง5รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสร่วมกันในความสัมพันธ์แต่ถ้านอกจากอยู่ไกลกันแล้วยังไม่มีเวลาให้กันและกันอีกได้แค่รูปกับเสียงรูปกับเสียงหล่อเลี้ยงความรักไว้เพียงแค่นั้นมันก็ยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นั้นไปต่อได้ในระยะยาวยิ่งถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้มีโอกาสไปใกล้ชิดใครอีกคนหนึ่งที่เขามีเวลาให้กันสามารถเจอกันได้บ่อยๆสนิทสนมกันมากๆโอกาสที่จะไขว้เขวมันก็จะสูงมากตามไปด้วยเช่นกันคนเรามันจะสามารถอินกับคนที่อยู่ใกล้ชิดกันได้มากกว่านั่นเอง 3. เป้าหมายและความฝันในชีวิตไม่เหมือนกันหรือไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตแตกต่างกันจนเกินไปเมื่อคนใดคนหนึ่งหรือทั้งคู่ตระหนักได้ว่าเส้นทางที่จะพาเขาไปสู่จุดสูงสุดในชีวิตที่เขาตั้งเป้าหมายไว้จะไม่สามารถเดินไปถึงตรงจุดนั้นได้ถ้ายังต้องจูงมือกันเดินต่อไปกับคนคนนี้ถึงแม้จะรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่สำหรับเขาเป็นคนที่เขารู้สึกดีด้วยแล้วก็รักมากก็ตามแต่ถ้าเป็นความรักที่ดูไม่มีอนาคตไม่สนับสนุนอนาคตความรักที่เป็นอุปสรรคขัดขวางต่อเป้าหมายสูงสุดในชีวิตบางคนเขาก็จะตัดสินใจปล่อยความรักนั้นไปเพื่อไล่ตามความฝันที่เขาต้องการมากกว่า 4. ความรักแพ้ตัณหาแพ้ราคะหรือแพ้ความอยากพูดง่ายๆว่ารักแท้แพ้ตัวเองนั่นแหละจริงๆเขาก็รู้สึกรักแฟนมากนะแต่ไม่สามารถข่มตัณหาของตัวเองได้ตัณหาคืออะไรตัณหาก็คือภาวะความอยากได้อยากมีอยากเป็นเช่นมีแฟนอยู่แล้วแล้วก็รักแฟนนะแต่ก็ยังอยากไปมีอะไรกับคนโน้นคนนี้อยู่แอบไปนอกกายนอกใจแฟนจนสุดท้ายถ้าแฟนจับได้ความสัมพันธ์มันก็ต้องจบลงหรือบางคนก็บอกว่ารักแฟนนะรักแฟนมากแต่พอมีคนที่ดูดีมากกว่าแฟนตัวเองเข้ามาจีบหล่อกว่ารวยกว่าถูกสเปคโดนใจมากกว่าก็อดที่จะไขว้เขวไม่ได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้พูดคุยใกล้ชิดกับเขาไม่ยอมตัดไฟตั้งแต่ต้นลมแต่เป็นธรรมดาครับของใหม่เนี่ยมันย่อมตื่นเต้นกว่าเสมอเพราะโดพามีนมันหลั่งสุดท้ายก็เลือกทำสิ่งที่ถูกใจมากกว่าสิ่งที่ถูกต้องทำตามอารมณ์มากกว่าเหตุผลซึ่งอาจส่งผลทำให้ต้องสูญเสียรักแท้ที่มีและอาจจะพลาดไม่มีโอกาสเจอรักที่ดีอีกต่อไปอีกเลยก็ได้ดังนั้นถ้าตัวคุณคิดว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะหยุดอยู่กับใครสักคนจริงๆอย่าเพิ่งไปมีแฟนเป็นตัวเป็นตนดีกว่าไหมโสดแซ่บสนุกกับชีวิตให้เต็มที่ไปก่อนดีกว่าแล้วค่อยตัดสินใจมีแฟนในตอนที่พร้อมเชื่อลุงเหอะกล่าวโดยสรุปเท่าที่ดูเนี่ยรักแท้แพ้หลายอย่างเลยเนาะ1 2 3 4เผลอๆมี5 6 7 8ที่ลุงไม่ได้พูดถึงอีกต่างหากซึ่งก็อาจจะมีคนแย้งนะครับว่ารักแท้มันต้องไม่แพ้อะไรเลยสิครับลุงถ้าแพ้โน่นแพ้นี่ขนาดเนี้ยมันก็อาจจะไม่ใช่รักแท้ตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่าซึ่งมันก็จริงนะแต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับนิยามคำว่ารักแท้ของแต่ละคนด้วยแหละซึ่งมันแตกต่างกันไป คำว่ารักแท้มันอาจจะมีอยู่จริง หรือมันอาจจะเป็นเพียงมายาคติสำหรับคนที่ไม่สมหวังในความรักกล่าวอ้างขึ้นมาเพื่อเปรียบเทียบเฉยๆก็เป็นได้ ก็เหมือนกับทองแท้ทองปลอมนั่นแหละครับ ทองปลอมมันมีจริงไหม หรือความเป็นจริงมันมีแค่ทองกับไม่ใช่ทองแค่นั้น แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามลุงคิดว่าทุกความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม และมันเป็นสิ่งที่ดีเสมอ ถึงแม้ว่าในความรักนั้นมันอาจจะมีความทุกข์ตามมาภายหลังบ้างก็ตาม ลุงว่านะ รักแรกเลยที่ควรจะมี คือต้องรักตัวเองก่อน รักตัวเองให้เป็น รักตัวเองให้มากๆ อันนี้สำคัญที่สุด ส่วนรักที่ดีก็คือรักกัน รักกันก็คือเรารักเขาและเขารักเรา ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรักอยู่ฝ่ายเดียว รักแท้สำหรับลุงก็คือรักกันนั่นแหละ แต่รักกันให้นานที่สุดเท่าที่จะสามารถพยุงความรักนั้นได้ ซึ่งต้องเกิดจากความมุ่งมั่นตั้งใจด้วยกันทั้งสองฝ่าย เจอปัญหาร่วมกัน แก้ไขและฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกัน พัฒนาความสัมพันธ์จากคำว่าคู่รักไปสู่คู่ชีวิตด้วยกันให้ได้ รักแท้ในเชิงธรรมะอาจารย์พศินได้พูดไว้ว่า รักแท้คือรักที่ก้อนของความเมตตาสูงกว่าก้อนกิเลสของคำว่าตัณหาและราคะ ต่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างคู่รักจบไปแล้ว ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว หรือแม้แต่ไม่เคยมีความสัมพันธ์ในฐานะคู่รักกันมาก่อนเลยก็ตาม เคยรักเขายังไงก็ยังรักเขาอยู่อย่างนั้น และมีความปรารถนาดีต่อเขา อยากให้เขาได้ดี อยากให้เขามีความสุข อยากสนับสนุนทุกความสำเร็จของเขา โดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใด ๆ ซึ่งรักแท้ในมุมเนี้ยลุงเคยทำคลิปไว้แล้ว กลับไปย้อนดูได้นะครับ สุดท้ายใครที่กำลังอินกับความรักอยู่ในตอนนี้ลุงก็ดีใจด้วยครับ รักษาความรักนี้ไว้ให้นานที่สุดนะ แต่สำหรับใครที่คิดว่าตัวเองเคยมีความรักแท้ให้กับใครสักคนหนึ่งแต่รักแท้นั้นน่ะมันได้จากไปแล้ว เพราะดันไปแพ้เข้าให้กับอะไรบางอย่าง จนทำให้ความรักครั้งนั้นมันต้องจบลง ก็คอมเมนต์ลงมาบอกเพื่อนๆกันหน่อยนะครับ ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์ร่วมกัน ลุงจะเข้ามาอ่านทุกคอมเมนต์ แล้วเจอกันอีกที EP หน้าครับ